แบบนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป๊าป๊าพาน้องอลันมาทำกิจกรรมอีกแล้ว
ไม่ตก ที่เดิม ที่แม่ของน้องลาตอบนะคะ
น้องอลันเคยมาถ่ายคลิปที่นี่แล้วฮะนี่วันนี้เรามีกิจกรรมที่นี่ โอ้หยุดยาวเนี้ย กิจกรรมเยอะมากเลยนะป้าเหนื่อยหมดแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูแมลงกันไหมว่าที่ลูกแมลงที่พื้นมันหายไปเรื่องหายบอบบี้ ฉันเป็น
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพอเข้างานแล้วป๊าป๊าจะถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่
ซีรีส์ว้าว อันคือซีรีส์แล้วเมื่อกี้เราไปผิดสถานที่
ใช่นี่ฮะ
ไม่น้องลาลันแต่งตัวมาเป็นบาร์บี้นะ
เหรอแม่พาไปผิดอันนะเพื่อนๆนี่อันนี้เรามาถูกแล้วนะนี่เพื่อนๆอยู่ไหนวะนี่
เพื่อนๆดูน้องลาลันสิ
เอาละเรามาถูกแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาเข้าไปชมข้างในนะเพื่อนๆ
พี่จะให้ทุกคนซื้อของนี่ค่ะเป็นบาร์บี้
เหรออ่ะหมุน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  โชว์ดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหพอ นี่นะฮะเพื่อนๆเราอยู่ที่ ศูนย์ธรรมชาติวิทยาดอยสุเทพนะคะเพื่อนๆนี่ปะ เข้าไปเลย เสียเวลาพี่เป่งอะไรเมื่อกี้ นี่นะครับเพื่อนๆเราได้ มาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่22สถานี
ขอดูหน่อยเนี่ย
เราต้องการ12สถานีใช่ไหม
อยู่
ถ้าเราได้12สถานีเราจะได้หนังสือนิทานนะฮะเพื่อนๆ
อยากได้ลอง
อ่ะดูดิ
ให้แม่มาหาล่างเอาไป
เอา โอเคครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูสถานีที่1นะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไง ครับเพื่อนๆ
เมียนะครับเขาเป็นผึ้งงานเขาเป็น
เข้ามาในงานแล้วนะโอ้โห
ผึ้งที่ไม่ต้องวางไข่ดังนั้นเขาจึงพัฒนาท่อตรงตูดของเขาเป็นลักษณะของ
มีเด็กๆเยอะมากเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้องละลันก็จะ ล่าสถานีการเรียนรู้แล้วนะครับเพื่อนๆใน
แข็งที่มีความแหลมคมและ
โอ้โหนี่สถานีอะไรเนี่ย
มี หยัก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 เหมือนซี่ฟันตรงนี้
โอ้โหมี สถานี
เห็นไหม
ที่17นะฮะตรงนี้
เวลาเขาต่อย
อ่ะ
ผมเหน็บดอกไม้แบบเมืองเมืองเนี่ย
ไปนะฮะ
อ๋อสถานี9ผม
เขาต่อย
ไป9เลยหัวทะยุ่งพอดีเลยอ่ะ
เราลงไปนะครับ
ไปหวี
เขาจะไม่ฝังลงไปเลยฝังลงไปในเนื้อเราเลยแทนที่จะลอด
ตอนนี้เราอยู่สถานีอะไร ไม่รู้อะไรล่ะนี่นะครับเพื่อนๆน้องละลันกำลัง
หรือบางทีเขาต่อยเราจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วเขาต่อยแค่ 1 2 3 นะครับผึ้งหนึ่งตัวจะต่อยประมาณนี้ไม่ลึกมาก
ก้าวผมแบบคนเหนือนะเพื่อนๆเราใช้ดอกไม้ต้นใบไม้จากธรรมชาติมาก้าวผมนะเพื่อนๆนี่
แล้วก็ปล่อยน้ำพิษลงไปแต่ถ้านะครับต่อยเราตกใจตบตบ
นี่ดูนะ คุณป้ากำลังก้าวให้นะนี่
จาก 1 2 3จะกลายเป็น 4 5 6ตั้งตัว
ครับชื่อสถานีเกล้าผมเหน็บดอกแบบเมืองเมืองนี่นะเพื่อนๆน้องละลันกำลัง
นะครับ วันนี้พี่มี
เหน็บดอก
ภาพมา4ภาพนะครับพี่มีภาพมา4ภาพ
เกล้าผมอยู่นะฮะนี่ เดี๋ยวเราไปดูดิว่าจะเท่แค่ไหน
ภาพแรกจะโชว์ตัวนี้ก่อนตัวนี้ดีกว่า
โอ้โห เอาดอกไม้ มาใส่ไหนดูดิ
อันนี้คือต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ
โอ้โห คนเมืองเหรอเนี่ย โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆ
มีถ่ายให้เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งต้นนี้มีอะไรพิเศษอยู่
เราอยู่สถานี18นะครับเพื่อนๆนี่
บนกิ่งไม้
สถานี
กิ่งไม้นี้เป็นกิ่งไม้
ข้าวปุ๊ก
แม่ทำให้
นี่นะน้องลาลันจะทำข้าวปุ๊กนะครับเพื่อนๆเอานะฮะ สถานีเราจะต้องเอาข้าวกับ อันนี้เขาเรียกข้าวอะไรนะครับ
ข้าวเหนียวแล้วก็อันนี้จะเป็นงาค่ะ
งาชื่องาอะไรนะครับ
แล้วก็เอาไปคลุกกับข้าวงาขี้มอนนะคะ
อ๋อโอเค เราต้องเอาข้าวกับอันนี้คลุกกันบีบีอ่ะ
ใช่
นี่ งาคีมอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าขอทดสอบรสชาติดิ เค็มๆมันๆนี่
มีสัตว์ที่ตัวใส
ไอ้บีคลุกแบบ คลุกเยอะๆเลยนะ ยิ่งคลุกมันจะยิ่งอร่อยมั้ง นี่ดูตัวอย่างบีบีเห็นป่ะคลุกมันเป็นอย่างนี้เลย
แม่คะใครเอาเก้าอี้มาให้หน่อย
นี่ฮะน้องลาลันจะคลุกแล้วนะเพื่อนๆพี่ช่วยคลุกแล้วนะเพื่อนๆ
นะครับจากสัตว์ร้ายต่างๆเขาก็ใส่ชุดพรางตัวนี้เหมือนกันนะครับ
นี่ เพื่อนผลงานน้องลันลันนะเพื่อนนี่
อันนี้นะครับที่มีหัวใจสองดวง
อันนี้ เป็นรูปอะไรเนี่ย
หัวใจสองดวงเขาก็จะตามหากัน
ฮะ เธอทำรูปอะไรมาเนี่ยฮะดูดิโอ้โห
ที่เหมาะสมเราเป็นผู้ที่เหมาะสมหรือเปล่า
โอเคนะฮะเพื่อนๆนี่ผลงานของน้องลันลันนะเสร็จแล้วอันไหนหมีอันไหนผีเสื้อเนี่ย นี่ฮะเพื่อนๆงาคีมอนนะครับ
ไม่เหรอ
เพื่อน
อาจจะเป็น
มาเจอเพื่อนโรงเรียนเดียวกันซะแล้วนี่เพื่อนนี่
ประดิษฐ์อะไรบางอย่าง
คนนี้น้องพอเพียงนะเพื่อนนี่เพื่อนลันลัน
ถ้าหากว่า
เอาละป๊าป๊าจะทดสอบชิม
หายไปเสียตั้งแต่ตอนนี้ เราอาจจะ
ฝีมือน้องลันลันนะโอ้โหตายละ
สิ่งประดิษฐ์ที่ควรจะทำ
นี่นะครับเพื่อนๆข้าวปุ๊กงานะเพื่อนป้าจะทดสอบ เค็มๆมันๆเพื่อน แต่ว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะเพื่อนมา นี่เอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ อีกสองอันเร็ว มา ไอ้บีเอาวางให้ถูกอันเนาะ นี่ครับเพื่อนๆสถานีแยกขยะนะนี่น้องอรันจะแยกขยะโชว์
หยิบใส่ทีละอันก็ได้
อ่ะแยกเลย เบบี เปลือกเงาะอยู่หมวดไหน
สามารถเอาไปทำปุ๋ยได้ไหมครับ ได้ต้องอยู่ในโหมด ขยะเปียก
ใช่เปล่า ลูกเถียงพี่ก็ได้นะถ้าไม่ใช่อ่ะ อย่าไปเชื่อพี่ดิพี่โกหกก็ได้นะอ่ะ
เถียงได้
เถียงได้อ่ะ อันนี้ขยะอะไร
กล่องนมเป็นกระดาษสามารถรีไซเคิลได้ไหม
ได้เปล่า
ได้ไหมได้
ไม่ได้เหรอ ได้ไม่ได้ รีได้เปล่า จริงป่ะไอ้นี่เธอเขินพี่แล้วป่ะเนี่ยฮะ ป๊าป๊าหลอกกับพี่ตั้งเยอะ
เปลือกลูก
อะไรนะ
ครับเพื่อนๆอันนี้สถานีปลูกผักอ่ะ ดีเลยเดี๋ยวเอากะเพราดิ บ้านเราขาดแคลนกะเพราอ่ะ เอาเลยเอา
ใช่ก็ปลูกไว้ไม่ใช่หรอ
ก็เราต้องปลูกไงเนี่ย จะได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการปลูกผักไว้กินเองอันนี้ป๊าป๊ามั่วนะอ่ะ นี่เราก็มาอันนี้สถานีที่เท่าไหร่
14ครับผม
สถานีที่14นะครับ ไหนแม่ กินไอ้งาขี้ม่อน ให้เพื่อนๆดูดิ
อร่อยมาก
มากินใกล้ๆดิ อ่ะ อร่อยนะ ป๊าป๊าไม่คิดว่ามันจะอร่อยเลยนะเนี่ยอร่อยใช้ได้อ่ะปลูกเลย เบบีจะเอาต้นอะไร อันนี้มะเขือ อันนี้ ผักอะไรนะครับ
อันนี้ red oak ครับ
red oak ผัก
เป็นผักสลัด
สลัดนะอันนี้ก็ green oak
อันนี้ green oak ครับเป็นผักสลัด
อันนั้น red เผา ป๊าป๊าคิดเองอ่ะ เราแค่ใส่ดินพี่เอาต้นไม้ใส่ให้เลยดีดีดีมาก ระบบออโต้ ไหนดูดิ นี่ น้องลันลันเลือก green oak นี่นะเพื่อนๆเบบีลูกต้องรดน้ำมันให้มันโตนะ ไปนู่นแล้ว อันนี้เธอไปสถานีไหนมาเนี่ย เขาแจกให้แล้วเหรอโอ้ฉันไม่อยู่แป๊บเดียวเธอได้ตุ๊กตาหมีแล้ววะ
ไม่มีความไม่ใช้ได้ไหมขอไปนอนกอดเป็นตุ๊กตาแทน
ได้ ไอ้ฮะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีทำไข่ปาล์มนะเพื่อนๆ สถานีของอร่อย
ค่ะ
ลูกสละสิทธิ์ก็ได้นะให้ป๊าป้าชิมก็ได้นะ ไม่สละสิทธิ์เหรอ โอ้
ลูกไม่ยอมเหรอ
นี่ครับเพื่อนๆไข่ป่ามเป็นอาหารโบราณของคนเหนือนะ นี่
ป้าจะชิมตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่
เพื่อน ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆนี่ เฮ้ยสถานีดอกไม้กินได้ ป๊าป๊าอยากไปสถานีดอกไม้กินได้ มันอยู่ไหนอะดอกไม้กินได้อะ เดี๋ยวเราไปดูสถานีดอกไม้กินได้กันอันนี้นี่อร่อยมาซ้ำ
เอาเนี่ย บอกปีกนี่แหละ
นี่ฮะ อร่อยเหรอ ไหน บอกเพื่อนๆที่ว่ามันอร่อยขนาดไหน
อร่อยมาก
อร่อยสุดแล้วเนี่ยขนาดนี้เนี่ยมาซ้ำเนี่ย อ่ะนำเสนอเพื่อนๆที่ว่านี่คืออะไร
ไม่รู้
ไข่ปาล์ม
ไข่ปลาอร่อยมาก
ไข่ปาล์มอร่อยมาก
น่าจะรู้
โอ้โห เดี๋ยวเราทำคลิปไข่ปาล์มไหม
กิน อันนี้กินเอาทำไข่
อร่อยอร่อยนะ
แล้วลูก
อย่าพลิกมาเดี๋ยวแป้งปิว อ่ะ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ แม่อยู่ไหนแล้วล่ะ สถานีนี้แม่ชอบแน่นอนขนมอย่างเงี้ย
ข้าว
ได้ยัง ได้แล้วมั้ง
นี่เรามีนึ่งด้วยนะคะ นี่เรามี แล้วก็นึ่งเลย
ย่าเขาคุณป้าเขากำลังเก็บให้แล้ว โอ้ ตักเยอะๆดิลูก แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มอ่ะ ไอบีดูด้วยมันหยดอ่ะ สถานีดอกไม้กินได้
อันไม่อันใหญ่
หอมไหมหอมไหม เราเอาไปชงได้นะ
ดอกแคร ทำจากเลยค่ะดอกแครค่ะที่บ้านเรา ที่บ้านใคร
ดอกแครเรามีเยอะ
มีไหมคะที่บ้านมีไหม
นี่นะครับเพื่อนๆสถานีดอกไม้กินได้เพื่อนๆนี่ต้นเก๊กฮวยของจริงเพื่อนๆนี่ ต้นเก๊กฮวย นี่พี่ๆกำลังนำเสนอดอกไม้ให้น้องๆดูนะครับ นี่ เพื่อนพี่ครูให้กินดอกขี้เหล็กเมื่อกี้เพื่อน ดอกอะไรสะเดาสะเดา อ๋อเป็นไง หวานเปล่าหวานเปล่า โอ้โหโดนหลอกให้กินขมเหรอ นี่ฮะ
เดี๋ยวครูจะถามลูก อันนี้ดอก
นี่ฮะเพื่อนๆใครที่โดนหลอกกินดอกเมื่อกี้จะต้องมานันนี้ต่อนะใช่ป่ะ
ดอกเหลือ 4 อย่างค่ะ
อันนี้ที่บีบีเอาไปปลูกเมื่อกี้ใช่ป่ะ อ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆสถานีเดียวกันนะเพื่อนๆไปเรียนรู้ดอกไม้เสร็จแล้วก็มาทำสลัดกันเพื่อนๆนี่ บีบีเอาอันนี้ไหม นี่ เฟื่องฟ้ากินได้ด้วยป้าเพิ่งรู้ ไปเฟื่องฟ้าดิ เออนั่นแหละนั่นแหละ ดอกเข็มไหมดอกเข็ม หยิบเลยหยิบเลย อ๋อ เธอชอบเพราะมันเป็นสีชมพูใช่ไหม
รู้หลายอย่างมากเลย
เจ๋งมากเจ๋งมาก ใส่ซอส พอเป็นสถานีที่เป็นของกินนี่สุดยอดนะ ชิมดิชิมดิเป็นไงเป็นไง ชิมหน่อยดิ หน่อยนึงเป็นไง อะไรขมไหนดูดิ
ดอกเฟื่องฟ้า
อ๋อเฟื่องฟ้า มันเป็นสีชมพูก็นึกว่ามันจะอร่อยเหรอมันขม อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆน้องรันนึกว่าอร่อยเพื่อนๆขม โอ้ มันไม่ควรอยู่ในสลัดด้วยซ้ำ สถานีทำเครื่องประดับนี่เพื่อน โอ้โหเธอนี่ชอบเลยดีไหน เธอชอบสถานีนี้เธออยู่ได้ทั้งวันเลยดิใช่ปะ
และเราก็ได้คำตอบว่าเรื่อง
โอ้โห เห็นไหมเนี่ย
เป็นเรื่องที่เด็ก
ไม่ได้
ว่าต้องทำยังไง
นี่ฮะเพื่อนๆสาวๆทุกคนจะต้องชอบอันนี้นี่ เครื่องประดับสวยงาม
แม่ยกใส่อันนี้ไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ใส่นี้ไม่ได้
เบบี้ใน present ดิ present ดิโอ้โห วันเวลาผ่านไปนี่คือสร้อยที่บีบี DIY มันเหรอ แม่เพื่อนๆสถานีนี้นี่แบบว่าเด็กผู้หญิงชอบมากเลยเพื่อนๆนี่ น้องๆสาวๆเต็มเลย
นี่นะฮะ พ่อทำเองละอันนี้ นี่นะฮะ
เขียนได้ไหม เขียนได้เปล่า
นี่ป๊าป๊ากำลังเขียนชื่อรันรันอยู่เป็นคำ ภาษาพื้นเมือง
เพื่อนๆชื่อน้องรันรันเป็นภาษาเมืองนะเพื่อนๆนี่ รันรันรันเห็นไหม มันเหมือนภาษาไทยเลยนะ
เนี่ยค่ะ
ครับตอนนี้แม่กุ๊กกับน้องรันรันมาอยู่ที่สถานีหน้ากากยักษ์เพื่อนๆนี่ เอาหน้ากากมาระบายสีนะเพื่อนๆนี่
อ่ะ
หน้ากากยักษ์ นี่ไง ป๊าป๊าวาดเมื่อกี้เท่ไหมเพื่อนๆนี่
พ่อเห็นมันมาเลยจ้า
ทำไมยักษ์เธอเป็นสีเขียวอะ
ไม่มีอยากอะไรกับพอ
นี่นะครับเพื่อนๆผลงานของแม่นะฮะ มีการใส่ไฝใส่แผลเป็นด้วยนะแม่เนี่ย นี่ของน้องรันรันเพื่อนๆนี่ ขอบเขียวแล้วหน้าแดงนะเพื่อนๆนี่ สอบความแม่น
เข้าไปเข้าไป
ไม่ลง
เอาใหม่เอาใหม่
เบบีอย่าประหยัดแรงดิ โยนไม่ถึงอ่ะ โยนให้มันเลยไปเลยแล้วให้มันกิ้งลงมา อย่างนั้นแหละนั่นไง เอ้ยมันมั่วลงได้ไงอ่ะ มันไม่น่าลงอ่ะ มันโดนอันนู้นเด้ง
มีคำถาม ห้าคำถามหนูเอาอันไหน
นี่ซ้อมไว้นะอีกหน่อยไปประกวดนางงามก็จะโตอย่างเงี้ย มีคำถาม
ผู้เข้าประกวดหมายเลข3
ตอนสัมภาษณ์ใช่ไหม
เมนูอาหารที่ทำมาจากเส้นมีอะไรบ้างคะ บะหมี่มาม่าเหรอลูก หรือว่าบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
หันหน้ามาทางครูดิลูก อย่าจะอายทำไมเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาเซ็นนะคะแล้วก็ไปติดสติกเกอร์แล้วก็รับลูกโป่งได้เลยนะคะ
ป่า
ค่ะ
สถานีนี้ก็สนุกบันเทิงเหมือนเดิม ไปติดสติ๊กเกอร์แล้วก็เล่าลูกโป่ง นี่นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสถานีที่9นะเพื่อนๆเราไม่ได้เรียงสถานีเพื่อนเราเข้ามั่วตัวเลย นี่คือรันรันในอักษรเบลนะเพื่อนๆนี่รันรันอักษรเบล เมื่อกี้รันรันอักษรเมืองเห็นไหมอันนี้รันรันอักษรเบล เพื่อนๆโรงเรียนของผู้พิการ ทางสายตานะครับเพื่อนๆนี่ เจ๋งมากเลยเพื่อนๆแม่จะกดชื่อตัวเองนะครับเพื่อนๆแม่ชื่อดำเกลิงนะอ่ะ กดเลย ไม่ใช่ธรรมดากดอันเนี้ย โอ้โห เอ๊ะทำไมของแกมันเป็น สี่เม็ดตลอดเลย เพื่อนๆนี่ดูความยากของภาษาเบลเพื่อนๆไม่ใช่ธรรมดานะเพื่อนเนี่ย เพื่อนๆเล่นไปเล่นมากลับมาร้อยมาลัยอีกแล้วเพื่อนๆนี่ สถานีนี้คนแน่นตลอดเพื่อนๆนี่ มันคงจะสนุกอะเนาะเพื่อนๆเนาะ เบบี้ เบบี้ ไม่ฟังเลย ครับเพื่อนๆมหกรรมนิทานสร้างเมืองครั้งที่5นะครับที่เชียงใหม่ข้างสวนสัตว์นะครับเพื่อนๆกิจกรรมครั้งหน้าใครอยากมาก็ติดตามในเพจของเขาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เด็กๆชอบมากเลยเพื่อนๆนะฮะ ขนมกล้วยที่เราทำเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้คงไม่ใช่ของเราทำหรอกเราจำมันไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราก็ได้กินเนาะ นี่ร้อนๆเลยเพื่อนๆ ไปไหนอะ นี่นะครับเพื่อนๆงานก็ เมื่อกี้เด็กมาวันนี้นะเป็นพันคนเลยเพื่อนๆนี่ตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อนๆอะไรอะไปไหนแล้วนุ่น
มาเลยเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไปนี้กันนะคะเพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นนะคะ บ๊ายบาย
และอย่าลืมและอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไฟให้ด้วยค่ะบ๊ายบายวันนี้น้องลาลานได้อันนี้น้อยมากเลยอ่ะ
อะไรน้อย
บ้านทำกิจกรรมน้อยมาก
อุ้ยได้เยอะเลยเพื่อนๆครับกิจกรรมดีๆแบบนี้
อันนี้น้องลาลานเยอะมาก
ไปติดตามได้ในเพจของสสสได้เลยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย